เข้าใจยังเดี๋ยวมันจะไหม้
เข้าใจแล้ว
เออ
เข้าใจแล้วครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆแฟนรายการช่อง 790 นะครับ เช้านี้ก็มาอาศัยข้าวแม่กิน มีไก่ทอดกำลังทอดอยู่เลยนะครับ
ไปถ่ายไปถ่าย
ได้ยังไง ได้ยังไง
ไปถ่ายไปถ่ายดูไก่มัน
รู้แล้ว เข้าใจแล้วครับ แม่เขาถ่าย แม่เขาหมักไก่ไว้ให้นะครับ หมักแยกไว้ให้เลย ใครครับเนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้อง
เป็นใครครับเนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้อง
เป็นใครไหนบอกเพื่อนๆเนี่ย ไหนบอกเพื่อนๆในช่องเนี่ยเป็นใคร
พ่อหนู
เอ้ยเป็นลูกอาเจกใช่ไหม ใช่
การเคยที่เคย
ชื่อน้องนทนะครับ เห็นอย่างนี้นะเรียนโคตรเก่งเลยนะเพื่อน หัวแก้วหัวแหวนเลยนะครับ มีคนเดียวเนี่ยนะครับ เอ้ย เดี๋ยววันนี้ว่าจะอยู่ด้วยนานๆสักหน่อยนะครับ ไม่ค่อยได้มีเวลาได้อยู่กับลูกเลยครับ ไอ้นทมันก็จะกินนั้นทอดแค่นั้นพอนี่นะ
ก็เดี๋ยวทอดอีกสามนี่ไงอีกกระทะนึงไง
นี่ครับเป็นไง เป็นไงครับ ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นนะวาดรูปสวยๆนะครับ ลูกผม ดูการให้สีเป็นไงครับ โอ้เริ่มเหลืองนะครับเพื่อน
ระวังไหม
ทำอะไรอ่ะ
ไม่ระวังไหม
พ่อทำอะไร
นี่นี่นี่อยู่นี่ หมาไม่ขึ้นมา เฮ้ย นี่มาจากไหน มือมาจากไหน เฮ้ย
อะไรพ่อ
เห็นหางไหมน่ะเห็นหางไหมน่ะ เห็นหางไหมน่ะ เห็นตีนไหม นี่แต่ที่หินเนี่ยเห็นรอยตีนมันขึ้นไปไหมเนี่ย
นี่ดูอะไรกัน
รอยหาง มันลากขึ้นไป
<laughs> โอ้โห น่ากินจริงครับเพื่อนๆ นี่ ข้าวมีเปล่าวะ
มีหุงแล้ว
ข้าว โอ้ยข้าวเต็มหม้อ นะ มื้อนี้มีอะไรบ้าง น้ำพริกมีหรือเปล่า
ช่วยน้องช่วยน้อง เป็นน้ำปลา
อ๋อพริกน้ำปลา ได้ กินอิ่มแล้วก็รีบกลับครับผม อยู่นานไม่ได้ครับ เดี๋ยวมีปะทะนะครับ เดี๋ยวจะเป็นประเด็นนะครับ แข่งกับอิสราเอลอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ